GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีก่อนนอนนะคะสำหรับช่วงของวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนค่ะเป็นวันที่เรามีความสุขมากๆ และวันที่อากาศแบบเย็นสบาย เพราะว่าฝนตกแบบโหมาสองสามวันแล้ว ส่งความสุขไปยังทุกพื้นที่ที่ติดตามรับชมช่องนี้ด้วยนะคะขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ เหมือนกันกับที่แวมมีความสุขอยู่ณช่วงเวลานี้ แล้วก็เผื่อแผ่ความรักให้กับคนที่อยู่รอบๆตัวเราด้วยค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าส่งอวยพรทุกท่านที่กำลังติดตามรับชม ช่องนี้ เก้า ปีแล้วนะสำหรับการเดบิวต์เข้าสู่วงการบันเทิงของหวังอี้ป๋อนะคะย้อนหลังไป เก้า ปีที่ผ่านมาค่ะในนามของ ยูนิค เป็นมักเน่ของวงนะคะน้องเล็กของวง อย่างที่เราเห็นนี่แหละ หล่อน่ารักแล้วก็หวานมากๆ ณ ปัจจุบันนี้ก็เป็นพระเอกซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นของจีนค่ะ ทั้งงานร้องทั้งงานเต้นนะทั้งงานเล่นซีรีส์และแสดงภาพยนตร์วันนี้ Official ของหวังอี้ป๋อนะคะ เมื่อ แปด ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยก็มีรวบรวมผลงานของหวังอี้ป๋อด้วยบอกว่าก้าวไปข้างหน้าอย่างเบาๆพัดพาสายลมและดวงดาวกระซิบเพื่ออธิบายการเติบโตของคนหนุ่มสาว การถ่ายทอดผลงานไม่มีวันหยุด ระหว่างทางก็รู้สึกถึงความสมบูรณ์และความสมบูรณ์ของชีวิต สะสมพลังฝึกฝนเพื่ออนาคต ชายหนุ่มนั้นวิ่งไปในดินแดนอันกว้างอย่างตัวเอง พร้อมต้อนรับทิวทัศน์และความท้าทายใหม่ๆ สุขสันต์วันครบรอบเดบิวต์ เก้า ปีหวังอี้ป๋อขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากๆหวังอี้ป๋อ Official ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะคะ ปีนี้เนี่ยคลิปรวบรวมผลงานนี้สั้นนิดนึง แต่ยังคงความน่ารักบวกความเท่ออกโทนเขียวดำ ในคอมเมนต์ของโพสต์ค่ะที่อัพเมื่อ แปด ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยก็ยังมีรูปภาพนี้ด้วย บอกว่าเป็นรูปภาพเซลฟี่จริงๆ เป็นรูปภาพหวังอี้ป๋อและภาพนี้ไม่เห็นหน้าตานะคะนี่อย่างที่เราเห็นนี่แหละ รู้สึกว่าหวังอี้ป๋อกำลังชอบนะคะลุคนี้สวมเสื้อทีเชิ้ตสีดำ นอกจากนั้นกับรูปนี้ด้วยค่ะ ก็มีเหล่าบรรดาแบรนด์สินค้านะคะและ account บันเทิงต่างๆเนี่ยแฟนๆนะร่วมอวยพรกันทั่วหน้าเลยสำหรับวันครบรอบการเปิดตัวนะเข้าสู่วงการของหวังอี้ป๋อ เก้า ปีแล้วค่ะ เราพี่น้องชาวกูซูก็มาช่วยกันอวยพรให้หวังอี้ป๋อด้วยนะคะกับกับการเดบิวต์ครบรอบ เก้า ปีของหวังอี้ป๋อขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับเรานะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หวังอี้ป๋อด้วยที่ได้สร้างเขาขึ้นมาให้เรามีความสุขมากจริงๆคอยหวังอี้ป๋อนะคะเจริญเติบโตในวงการบันเทิงอย่างมั่นคง ในระยะเวลา เก้า ปีนี้ผลงานเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะหลากหลายสไตล์ด้วยกันค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อนะคะเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมในทุกแขนงจริงๆค่ะ นอกเหนือจากในเรื่องของวงการบันเทิงแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์ส่วนตัวการแข่งรถนะคะล่าสุดเนี่ยมีตีกอล์ฟด้วย เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งนะคะที่ความสามารถนั้นเยอะมากจริงๆ ในช่วงของปีนี้ก็ส่งผลงานสุดพีคกัน สาม เรื่องด้วยกันกับผลงานภาพยนตร์ Hidden Blade นะคะ Born to Fly ค่ะ และ One and Only เสพกล้าท้าฝัน หลากหลายบทบาทแต่ว่าทำได้ยอดเยี่ยมทุกบทบาทเลย วันนี้ปอมีอัปเดตเข้าไว้ปอในช่วงของเมื่อวานนี้ด้วยนะคะกับโฆษณาค่ะรถยนต์ Audi Audi คิว โฟร์ e-tron นั่นเอง ก็เป็นอะไรที่หล่อน่ารักมากๆเลยนะเท่มากๆหวังอี้ป๋อก็อัพคลิปโฆษณานี้นะคะในช่วงเมื่อวานนี้บอกว่าปลดล็อกความรักอย่างแบบร้อนแรง เตรียมพร้อมออกเดินทางไปกับแบตเตอรี่ที่เต็มเปี่ยม Audi คิว โฟร์ e-tron ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับมาร่วมกับ Audi คิว โฟร์ e-tron เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรักอย่างร้อนแรงด้วยกันนะครับ สินค้าก็มีเปิดตัวโฆษณาออกมานะคะ ใกล้ๆกันค่ะทางด้านของ Redmi ด้วยสอบ Redmi Note สิบสาม เป็นโทรศัพท์ที่บัมประทับใจมากๆค่ะ Redmi ชอบมากๆ ใช้งานง่ายราคาไม่แพง นอกจากนั้นทางด้านของอันท่านะคะกับหวังอี้ป๋อที่เราเห็นกันค่ะ ก็ยังมีการโปรโมทด้วย ในช่วงวันนี้เขาก็บอกว่าไปที่อันท่าทีมอ Little Black Box เพื่อค้นหาอันท่า Earth Shell ของคุณ เสื้อผ้ารองเท้านะเท่มากๆค่ะของอันท่าเราส่งความสุขไปยังหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับช่วงของวันครบรอบการเดบิวต์เก้าปีของเขาค่ะ ขอให้หวังอี้ป๋อนั้นมีความสุขมากๆ ที่สำคัญนั้นสุขภาพแข็งแรง ในช่วงปีหน้านะคะจะได้ชมซีรีส์ของหวังอี้ป๋ออีกหนึ่งเรื่องสำหรับ Golden Journey นะคะร่วมแสดงคุณหลี่ซินนั่นเอง เป็นซีรีส์ในแนวพีเรียดนะคะ
I was born to love you.
จากน้องค่ะเรามาถึงพี่กันบ้าง สองพี่น้องสุดหล่อมากความสามารถขวัญใจของเราชาวกูซู สองเจ้าชายแห่งกูซู จากหวังอี้ป๋อมาถึงเซียวจ้านนะคะ ตอนนี้เซิ่งหยางเนี่ยฮอตฮิตจริงๆ และซีรีส์ก็เดินทางใกล้ที่จะจบแล้ว เผลอแป๊บเดียวนะคะจะจบแล้วค่ะสำหรับเซิ่งหยางของเรา สัปดาห์ล่าสุดนะคะสำหรับ Character Weibo Index List ค่ะเซิ่งหยางนั้นนะคะก็กวาดคะแนนนิยมไปอย่างท่วมท้นค่ะอยู่ในอันดับที่หนึ่งด้วยคะแนนที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะติดตามรับชมได้ทาง ไอชีอี นะคะ มีคนมาถามแวมอยู่ว่ามีซับไทยไหม มีค่ะ ทั้งหมดซับเนี่ย สิบเอ็ด ภาษาด้วยกันคุณเลือกเลยว่าคุณจะเลือกชมซับภาษาอะไร ไทยภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอาหรับก็มี ภาษาญี่ปุ่นก็มี ติดตามรับชมได้ทาง ไอชีอี แบรนด์ล่าสุดของเซียวจ้านนะคะ อีฟลอม ค่ะ ตรงนี้ก็สร้างความภาคภูมิใจอีกแล้วนะคะสำหรับเซียวจ้านในฐานะของโฆษกของแบรนด์นี้ ไอมานก็มีรายงานสรุปสถิติด้วยนะ สองวันหลังจากที่ อีฟลอม นะเปิดตัวเซียวจ้านให้เป็นแบรนด์ spokesperson ดัชนีความนิยมของแบรนด์นะคะจากการโฆษณาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า สูงกว่าค่าเฉลี่ยการเปิดตัวผู้แทนใหม่นะทั้งหมดของเดือนสิงหาคมด้วยนะคะที่ หกสิบสองจุดเจ็ดแปด และสูงกว่าค่าเฉลี่ยในกลุ่มสินค้าประเภท Personal Care ของเดือนสิงหาคมนะอยู่ที่ หกสิบแปดจุดศูนย์เก้า และความนิยมของแบรนด์ที่มาจากดวงเซียวจ้านนะคะอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุ สี่สี่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยการเปิดตัวผู้แทนใหม่ทั้งหมดของเดือนสิงหาคมนะคะอยู่ที่ สี่สิบจุดเจ็ดห้า และสูงกว่าค่าเฉลี่ยในกลุ่มสินค้าประเภท Personal Care ของเดือนสิงหาคมอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหกสี่ ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยค่ะและแบรนด์ อีฟ ลอม ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะพรีเซนเตอร์ใหม่ที่มียอดปฏิสัมพันธ์สูงที่สุดด้วยประจำสัปดาห์นี้ค่ะ อันดับที่หนึ่งนะ อีฟ ลอม ในช่วงเมื่อวานนี้เซียวจ้านมีมาทักทายด้วยนะคะน่ารักมากๆกับผมทรงนี้เซียวจ้านว่ามาโดนครับเซิ่งหยางนะคะตอนนี้ก็ถูกเปรียบเทียบเป็นดังดวงอาทิตย์ของผู้คนไปแล้ว นอกจากของเจียนปิงเป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกแล้วก็อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะยิ่งดูก็ยิ่งซาบซึ้งใจเซียวจ้านเซิ่งหยางนะชนะใจมากตอนนี้เซียวจ้านมีได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของซีน่าเวยปอด้วยนะคะเซียวจ้านก็บอกว่าผมกำลังเลอยู่เหมือนกันค่ะว่าตัวเองจะเล่นบทน้องชายที่น่ารักอย่างเซิ่งหยางนี้ได้ดีหรือเปล่าคือเซิ่งหยางในเรื่องนี้เขาอายุ ยี่สิบหก ปีผู้กำกับแล้วก็คนเขียนบทเนี้ยต้องประชุมกันถึงเรื่องของบทเนี้ยสามรอบเลยเซียวจ้านถึงกับตกปากรับคำนะยอมเล่นพี่น้องชาวเน็ตนะก็บอกว่าเซิ่งหยางคือเซียวจ้านในโลกคู่ขนานและเซียวจ้านค่ะก็ยอมรับว่าเขารู้สึกเหมือนได้เดินทางย้อนเวลากลับไปเพราะว่าเขาอยู่ในสายอาชีพเดียวกันกับเซิ่งหยางแต่ทั้งสองคนนี้มีบุคลิกที่แตกต่างกันและเขาก็ไม่ต้องการให้ผู้ชมนี่เอาความรู้สึกที่มีต่อเซียวจ้านใส่เข้าไปในตัวละครเซิ่งหยางค่ะก็คือเซียวจ้านประมาณว่าเห็นเซิ่งหยางก็เป็นเซิ่งหยางเลยคือไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเซียวจ้านกับเซิ่งหยางเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันในส่วนของอนาคตนะสำหรับแผนการทำงานในอนาคตค่ะเซียวจ้านบอกว่าเขายังคงมุ่งเน้นไปที่การถ่ายทำละครซีรีส์ต่อไปและถ้าเป็นไปได้อันนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะเซียวจ้านบอกว่าผมยังคงอยากแสดงเป็นตัวร้ายที่มีเสน่ห์และก็แบบน่ารักครับเราก็รอดูนะคะเซียวจ้านจะได้เล่นบทนี้ตอนไหนเพราะเซียวจ้านนะคะตอนนี้ก็ยืนหลักเลยนะคะเป็นพระเอกส่วนเรื่องราวของตัวร้ายที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักเนี่ยจะได้เล่นตอนไหนในบทบาทในฝันของเซียวจ้านเราก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับเซียวจ้านด้วยกันค่ะ เซียวจ้านมีได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ ซี ซี ที วี แปด ด้วยนะคะสำหรับในช่วงของวันที่ สิบแวมบอกไว้ก่อนนะคะแวมไม่สามารถนำคลิปที่เกี่ยวกับเซิ่งหยางนะออกในรายการได้เนื่องจากว่าโดนบล็อกนะคะแล้วก็ดูเป็นภาพนิ่งขอขอบคุณแปลไทยด้วยนะคะจากทางด้านของเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand เซียวจ้านได้มีพูดถึงเซิ่งหยางด้วยนะคะบอกว่าผมก็คิดว่าเซิ่งหยางเนี่ยก็เป็นเหมือนกับชื่อละครของเราเลยนะครับแสงสองรักข้างกายเขาเหมือนกับดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและเขาเป็นคนที่คิดบวกเมื่อเจอกับอุปสรรคในชีวิตก็เผชิญหน้าแบบไม่กลัวผมคิดว่าคงจะไม่มีใครเนี่ยชื่นชอบ character แบบนี้หรอกครับและในตอนที่ถ่ายทำละครเรื่องนี้เนี่ยพวกเราก็คิดว่าจะทำยังไงถึงจะใกล้เคียงกับชีวิตของทุกคนในฉากที่บ้านผมก็จำได้ว่าฉากแรกคือตื่นนอนจริงๆแล้วตอนนั้นพวกเราก็คิดแล้วก็พูดถึงการตื่นนอนจะทำอย่างไรให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเหมือนกับเวลาที่ทุกคนนั้นตื่นนอนแล้วก็มีการตั้งใจออกแบบเสี่ยวจ้านก็พูดถึงเซิ่งหยางต่อไปด้วยค่ะว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่โตขึ้นมาในครอบครัวธรรมดาในด้านชีวิตด้านการทำงานเนี่ยก็จะเผชิญกับปัญหาเช่นเดียวกับคุณที่คุณอาจจะเจอด้านการทำงานเขาก็เจอปัญหาเหมือนกับที่คนรุ่นใหม่ในยุคนี้ต้องเผชิญก็คือไม่มีความสามารถจะทำฝันให้เป็นจริงไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังและจะแก้ปัญหายังไง ณขณะนี้อาจจะแก้ไม่ตก แต่ผมก็คิดว่ามันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น รวมถึงตอนที่จัดการเรื่องหัวหน้า ผมคิดว่าเขาอาจจะบูมบามใจร้อนไปหน่อย แต่หากว่าเปลี่ยนเป็นตัวผมเซียวจ้าแล้วก็ผมอาจจะไม่เลือกวิธีนี้ ผมเชื่อว่าเราสามารถใช้ความพยายามของตัวเอง เป็นเครื่องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองครับถึงแม้ว่าเซิ่งหยางฐานะทางบ้านจะไม่ดีนะคะเซียวจ้านบอกว่าเซิ่งหยางนั้นเขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก คือดีที่สุดประมาณนี้นะคะเซียวจ้านบอกว่าผมจำได้ว่ามีฉากหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตลกมากๆ มีครั้งหนึ่งที่พาเจนปิงไปที่บ้านสองคนนั้นก็มายืนที่หน้าประตูพอผมเปิดประตูเหล่าเซิงนะคะก็เต้นต้อนรับและในด้านของความรัก ผมก็คิดว่าถึงแม้ตอนต้นจะถูกกีดขวางอยู่บ้าง แต่ตอนหลังก็จบแบบ happy ผมจำได้ว่าฉากที่ถ่ายทำในรถไฟฟ้าใต้ดินที่เซิงหยางกอดกับเจียนปิง แล้วผมก็พูดขึ้นว่าขอชาร์จแบตหน่อย จริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่มีในบทเป็นสิ่งที่ปรึกษากันกับไปเจีย ก็คือคุณไปไปเหอนั่นเอง แล้วก็พุ่มกับในช่วงที่ถ่ายทำดังนั้นผมก็คิดว่าในช่วงนั้นคนสองคนที่กำลังยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของตัวเอง ยุ่งกับงานของตัวเอง ในช่วงเวลาที่ได้พบกันโดยบังเอิญนั้น แนวป้องกันในใจของคนทั้งสองคนก็ได้เปิดออกในทันที ความอบอุ่นที่ยังเหลือได้อยู่ด้วยกัน เป็นความอบอุ่นของกันและกัน ประมาณว่าชาร์จแบตให้ซึ่งกันและกัน ถ้าใช้คำพูดของผมจากในละครมาพูดก็คือเป็นอิสระจากกัน ไม่คาดเดา ไม่หวาดระแวง แต่หัวใจของคนสองคนยิ่งเดินไปก็ยิ่งใกล้กันครับ ก็เหมือนที่ผมเพิ่งพูดไปผมรู้สึกว่าสิ่งที่เซิ่งหยางได้รับคือการเติบโต ผมคิดว่าสิ่งที่เจียนปิงได้รับคือการที่เธอได้เห็นเลือดร้อนรุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยมีอยู่ในหัวใจของเธอ อาการใจเต้นเหมือนครั้งตอนยังเป็นสาวๆเลยประมาณนั้น ในช่วงท้ายเซียวจ้านบอกว่าผมคิดว่าการได้ทำละครโดยเฉพาะละครที่เน้นเรื่องการใช้ชีวิตแบบนี้ จะไปตั้งค่าล่วงหน้าให้มันมากเกินไปก็ไม่ได้ ทั้งหมดต้องเริ่มต้นจากตัวตนที่แท้จริง ให้มันเข้าใกล้ชีวิตของคุณ อย่าไปเสริมแต่งอะไรมากมายทำอะไรให้มันง่ายๆดีกว่า เซียวจ้านก็บอกแบบนี้ เราจะเห็นจากบทสัมภาษณ์เซียวจ้านหลายๆครั้งนะคะ ที่เซียวจ้านมีส่วนในการดีไซน์ มีส่วนในการเพิ่มบทของตัวละครเข้าไป สังเกตมาหลายเรื่องมากๆแล้วเซียวจ้านจะเป็นแบบนี้ นี่ทำให้เรามองเห็นนะคะในอนาคตว่าเซียวจ้านจะต้องเป็นผู้กำกับแน่ๆ เพราะเซียวจ้านนะช่วย create นะคะในแต่ละฉากเพิ่มเข้าไปหรือว่าตัดออก หรือว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ นี่ถือว่าเป็นคุณลักษณะของผู้กำกับเลยนะคะเซียวจ้านเยี่ยมมาก ช่วงท้ายนี้ค่ะฝากพี่น้องด้วยนะสำหรับคนที่เป็นแฟนๆฟิกเสียงนะคะ เรื่อง Love Me If You Can ขอโทษได้โปรดอย่าหยุดรักผม ใกล้ที่จะจบแล้วนะคะ มาถึง อี พี ที่ ยี่สิบสี่ค่ะต่อไปก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เหลือ สาม อี พี เท่านั้น องค์ชายโชเรนนะปารีสผักกาดแล้วก็เร ใกล้ที่จะจบแล้วพี่น้องใครที่ยังไม่ทราบว่าอัพ อี พี ยี่สิบสี่ แล้วก็ติดตามรับชมนะคะ หาค้นดูได้ที่ playlist ของช่องแวมก็จะอัพเป็น fic ทั้งหมดสำหรับ playlist ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะทุกคนน่ารักมากๆ เวลาที่แวมเจออะไรที่ไม่โอเคแวมก็มาอ่านความรักของทุกคนนะที่ส่งมาความรักมันเป็นอะไรที่มีพลังพิเศษจริงๆเหนือคำบรรยายแวมขอให้ทุกคนนั้นมีแต่ความรักที่ดีๆขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสำหรับในช่วงค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนั้นนอนหลับฝันดีขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ